สวัสดีครับ ผมเบนซ์ธนาคร จะมาทำการออกทัศนะมวยไทย 7 สีประจำอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน คู่มวยถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมเลยครับ เปิดหัวด้วยมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ 21 สายบี เป็นการพบกันระหว่างอำนาจเดชศิษย์นายกโมด พบกับเพชรนำชัย ออสตึกแดง คู่นี้ใครแพ้ตกรอบเลยครับ พิกัด 114 ปอนด์ คู่ที่สองมาแล้วครับ แย่งกันเข้ารอบ ระหว่างตัวเต็ง ไอ้หนูมหัศจรรย์ ภูมิใจไทย ปกรณ์ พรสุรินทร์ พบกับพระเอกภูธร มามืด แชมป์ภาคอีสาน 112 ปอนด์ เพชรมงคล ศิษย์สารวัตรเสือ พิกัด 114 ปอนด์ รองคู่เอก ดาร์บี้แมตช์เมืองใต้ ขุนเข่าตังเม พรเสน่ห์ ส.ภูมิพัฒน์ ดวลเข่ากับ ชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูล พิกัด 126 ปอนด์ ส่วนคู่เอกนำรายการ น่าดูน่าชมเลยครับ จัดมวยเงินแสนมาให้เราดูออกตู้ออกทีวีกันเปล่าๆ เลยครับผม ยอดมวยอย่างคมเพชร ศิษย์สารวัตรเสือ เจ้าของเข็มขัดห้าเส้น วันนี้ปล่อยเวทชกกระบือดื้อยาจากศรีสะเกษ เพชรรุ่งเรือง พอหลักบุญ พิกัด 127 ปอนด์ ถือว่าเป็นเวทใหญ่ที่สุดในชีวิตการชกมวยของคมเพชรเลยนะครับ เข้าทำการวิเคราะห์วิจารณ์เลยนะครับ คู่แรก อำนาจเดช ศิษย์นายกโมด ซ้อมอยู่ที่ค่ายนายกโมดทุ่งสง พอถึงวันชกวันชั่งก็มาเก็บตัวอยู่กับค่ายอันสุขุมวิท อยู่กับทีมงานอันสุขุมวิท เป็นมวยเข่า เป็นมวยที่มีความเป็นมวยถือว่าไม่เท่าไหร่ วงนอกก็มีลูกดีดแข้งซ้ายหน้า แต่ขวาหลังไม่เตะเลย วงในก็คล้องรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง ต้องรอให้คู่ต่อสู้หมดแรงถึงจะชนะได้ วงในถือว่าแต่งตัวช้าด้วย ต้องคล้องคอก่อนถึงจะตีเข่าได้ ขวางหน้าอะไรไม่เก่ง ขวางหน้าไม่เป็นเลย และเคยแพ้คู่ชกในวันนี้มาด้วย เจอกับเพชรนำชัย อ.ตึกแดง ประเภทเตะขาต่อยหมัดหนักแรง เข่ามีลูกขวางหน้าสลับฟันศอกได้ดุดัน ประเภทขาบูขาแรก ลุ้นนับน็อกได้ก่อน ทัศนะคู่นี้ผมไม่คิดนานเลยครับ ผมออกไปที่มวยเคยชนะมา อย่างเพชรนำชัย อตึกแดง เข้าก่อนเห็นตัวก่อนมีลุ้นทั้งเกมสั้นเกมยาว มีสิทธิ์เตะขาต่อยหมัดถึงนับน็อกก่อน ไม่นับไม่น็อกก็เชื่อหัวจิตหัวใจ ที่มันคมกัน ที่เคยชนะมา มีลุ้นทั้งเกมสั้นเกมยาว ครับออกที่เพชรนำชัยออสตึกแดงเอาเป็นทีเด็ดเลยครับ คู่ที่สองภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ไอ้หนูมหัศจรรย์ประเภทซ้ายมหัศจรรย์ ซ้ายผ่านตลอดซ้ายจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงเหลี่ยมตัวเปล่าๆลุกได้รับได้ถ้าสถานการณ์ตกเป็นรองก็เดินมวยดุดัน ขวางแทงบวกสับศอกได้อย่างดุดัน เป็นมวยกระดูกมวยแข็งโป๊กชกมานาน ทั้งภูธรทั้งเมืองกรุงผ่านเวทีเมืองกรุงมาเยอะแยะแล้ว ตอนเด็กๆเป็นยอดไอเอสระดับประเทศ มวยตัวนี้ มีแข้งซ้ายที่หนักแรงออกได้เร็วหมัดที่หนักหมัดคม เจอกับม้ามืดพระเอกภูธรเป็นแชมป์ภาคอีสาน อย่างเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือ ประเภทขวางหน้าแทงเจ็บมีศอกสลับคู่ต่อสู้เผลอมีลูกตวัดขึ้นก้านคอ คู่นี้ผมมองว่าเพชรมงคลเสียเปรียบเวทเพราะเพชรมงคลเป็นแชมป์ภาคอีสานรุ่น112น้ำหนักปล่อยๆก็55กิโล55กิโลที่ชก110ได้ถึง114 114ถือว่าเป็นน้ำหนักปล่อย น้ำหนักเก่งจะอยู่112น้ำหนักปล่อยของ ภูมิใจไทยจะอยู่56ครึ่ง มากกว่ากัน1กิโลครึ่งที่มากกว่า ผมมองว่าบทเบียดกันไปแล้วลูกหนักลูกแรงดูจะเป็นรองภูมิใจไทย ภูมิใจไทยดูจะเต็มเวทกว่าพิกัดนี้114ปอนด์ ผมดูเต็มเวทกว่า เสียเปรียบส่วนสูงแค่3เซนติเมตรแต่จะได้อย่างหนาเลยวันนี้ ต้นมีสิทธิ์นับน็อกรับกินเต็มเหมือนกันไม่นับไม่น็อกก็เชื่อมั่นในหลักเหลี่ยมสมองมวย ของภูมิใจไทยที่เหนือกว่า ประสบการณ์ในเมืองกรุงที่เหนือกว่าให้เป็นทีเด็ดประจำรายการเลยครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ มาถึงคู่ที่3เข่าชนเข่า ฝ่ายแดงก็ขุนเข่าตังเมพรเสน่ห์โสภูมิพัฒน์ เป็นมวยโด่งดังมาจากศึกสายวันธงชัย เป็นแชมป์มวยรอบทีเอโอมวยรอบเก้า เกาะแน่นแต่ช่วงหลังมาอยู่ค่ายสอโชคมีชัย กลายเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เหลี่ยมมวยสมองมวยดี วันนี้มาดวลเข่ากับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล เป็นมวยเตะขวาต่อยขวาหนักแรง เข่าขวางหน้ายัดแทงดุดัน มีศอกสลับสู้ คู่นี้เข่าชนเข่าอ่ะ 3-4 นี่น่าจะแลกเข่ากันอย่างสนุกดุดัน พรเสน่ห์วันนี้เจอมวยคนจัด ต้องชนะให้เห็นชนะให้ขาดจริงๆ ถึงจะชนะได้ แต่ผมก็เชื่อมั่นว่า พรเสน่ห์ยิ่งชกยิ่งเก่งกระดูกการผ่านมวยก็ดีกว่า ข้อได้เปรียบคือได้มาชก กลางวันไว้แล้วมาชกช่อง7ไว้2ครั้งแล้ว ชาติพยัคฆ์ไม่เคยชกช่อง7ไม่เคยชกกลางวันดูจะเสียเปรียบ ทัศนะผมออกไปที่พรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์จะอาศัยเข่าในที่แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าบทเบียด พลิกชนะไปได้ในช่วงปลายปลายช่วงท้ายๆ ไปอย่างสนุก เอาหน้าแข้งขวาหน้าเสือคู่นี้ มาถึงคู่เอกนำรายการ ยอดมวยรุ่นเล็กคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ ตัวนี้เจ้าของแชมป์5เส้น แชมป์ลุมพินี2เส้น แชมป์ประเทศไทย1เส้นแชมป์ช่อง7 2เส้น และจะชกช่อง7นี่ดีเป็นพิเศษ ชกช่อง7นี่คือว่า3ครั้งเอง ครั้งแรกได้แชมป์ครั้งที่2ก็ได้แชมป์ ครั้งที่3แพ้รณชัย เป็นมวยถูกโฉลกกับช่อง7เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดี มีต่อยท้องต่อยหน้าสลับลำตัว ซึ่งคู่ชกไม่ชอบมีจุดอ่อนที่ลำตัวกับขาพอดี มีอัดฉีดมาแล้ว 33,000 กำปั้น ถ้าชนะได้ตอนนี้ และเป็นมวยในรายการ มีผลงานดีเด่นเคยชนะยอดมวยอย่างพระจันทร์ฉาย กำลังทำฟอร์มให้ดีวันดีคืนเพื่อจะไปต่อยใน ศึกระดับโลกอย่างวันแชมเปี้ยนชิพ วันนี้ปล่อยเวทชกกับกระบือดื้อยาจากศรีสะเกษ คือเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงเพชรรุ่งเรืองพอหลักบุญ ประเภทมวยเข่ามวยดื้อสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ มีศอกงัดศอกควันที่อันตราย ขวางหน้าแทงเจ็บ กระดูกมวยการเป็นรองการผ่านมวยดูจะเป็นรองคมเพชร และเป็นมวยมาเสริมรายการแทน ได้เปรียบอย่างเดียวคือได้เปรียบเวทได้เปรียบแรงปะทะ ต้นคมเพชรมีสิทธิ์เตะขาต่อยท้องต่อยหน้าถึงนับน็อก ไม่นับไม่น็อกก็ผมเชื่อมั่นในสมองมวย หลักเหลี่ยมประสบการณ์มวยกระดูกการผ่านมวยของคมเพชรน่าจะเอาตัวรอดไปได้ ทัศนะคู่นี้ผมออกคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ เป็นทีเด็ดประจำรายการอีกตัว มาถึงทีเด็ด7ดาว5ดาว3ดาวจากผมครับ ทีเด็ด7ดาวผมออกไปที่ ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ ผมมองมวยตัวนี้ดีดูมีอนาคตเลยดูได้เปรียบครบวงจร ทั้งชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยทางภาคอีสาน ชื่อเสียงในเมืองกรุง คู่ต่อสู้ไม่เคยชกเมืองกรุงชกเมืองกรุงมาแค่ครั้งเดียว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ดูจะเสียเปรียบแน่ ภูมิใจไทยรู้วินาทีเร่งวินาทีฉาย เอาภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เป็นทีเด็ด7ดาวเลยครับ ส่วนทีเด็ด5ดาวผมออกไปที่ มวยในรายการคมเพชรศิษย์สาวัตรเสือ ผมเห็นแล้วอาทิตย์ก่อน ไทยสจเพียกอุทัยกับมีโชคไทยดูแพ้เห็นเห็น แต่กรรมการเลือกที่จะออกมวยในรายการ ช่อง7มวยในรายการแพ้ยาก 70% เลย ที่จะชนะมวยในรายการ มวยมาแทนโอกาสชนะแค่ 30% จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ครับออกมวยในรายการ คมเพชรศิษย์สาวัตรเสือเป็นทีเด็ด5ดาวประจำรายการ ทีเด็ด3ดาวประจำรายการ ผมออกไปที่เพชรนำชัย ออสตึกแดง ลุ้นได้ทั้งเกมสั้นเกมยาวต้นๆมีสิทธิ์นับน็อกรับกินเต็ม ไม่นับไม่น็อกก็เชื่อหัวจิตหัวใจมันคมกันอยู่ มวยมันเคยชนะมา น่าจะ ผ่านไปได้ไม่ยากให้เป็นทีเด็ด3ดาวเลยครับเพชรนำชัยสจโต้งปลาจีน ส่วนฝากไว้อีกตัว คู่นี้ผมจะติดดาวให้10ดาว7ดาว3ดาว5ดาวก็ยังได้ถ้าชกเวทีอื่น แต่นี่มาชกเวที7สีผมกลัวหน้าเสือ กลัวมากเลยคู่นี้กลัวหน้าเสือเลยไม่กล้าติดดาวให้แต่จริงๆผมชอบมากๆเลยครับฝากไว้อีกตัว ขุนเข่าตังเบ พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ เอาเป็นมวยเด็ดมวยหน้าเล่นอีกตัวครับผม ครับออกทัศนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ย้ำมุมให้หน่อยนะครับ สรุปคู่แรกผมออกมุมน้ำเงิน เป็นทีเด็ด3ดาว คู่ที่2ผมออกมุมแดงเป็นทีเด็ด7ดาว คู่3ผมออก มุมแดงไม่ติดดาวอะไรเพราะผมกลัวหน้าเสือทีมงานคนจัด ส่วนคู่เอกผมออกมุมแดง เป็นทีเด็ด5ดาวประจำรายการ ครับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วครับชอบไหมครับชอบตามชอบต่างส่วนได้ไม่ว่ากันเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจ ครับสวัสดีครับผม